สวัสดีครับ สมาชิกช่อง YouTube เลี้ยงชีพกันทุกคนนะครับ แล้วก็ ท่านที่สนใจ รายละเอียดของอีบุ๊กเล่มนี้นะครับ Value ครับ Value หรือคุณค่าหรือมูลค่าครับ ผมอยากจะเชิญชวนให้ท่านนั้น ให้ความสนใจครับกับเรื่องของ Value ถ้าคุณมี Value หรือมีคุณค่าหรือมีมูลค่านั้นนะ มันทำให้คุณได้เปรียบนะครับ ได้เปรียบจนกระทั่งที่ว่า ไม่ต้องสู้ ก็ได้ชัยชนะ แถมยังสามารถที่จะสร้าง passive income นะครับ ให้คุณเนี่ย มีเงินไหลมาเทมาแล้วก็ ใช้ชีวิตสบายและง่ายมากขึ้นนะครับ นี่เป็นสิ่งที่ผม คิดว่าเรื่องนี้ มีประโยชน์นะสำหรับเด็ก รุ่นใหม่ เด็กยุคใหม่ทุกคนนะครับที่ อยากจะ ใช้ชีวิตสบายครับ โดยที่ไม่ต้องดิ้นรนอะไรมากมายนะ คือ อย่าคาดหวังว่าทุกอย่างจะง่ายครับ แต่ จงคาดหวังว่าคุณต้องเก่งขึ้นนะ ถ้าคุณเก่งขึ้น คุณมีทักษะมากขึ้นนะคุณเชี่ยวชาญมากขึ้นนั่นแหละ value มาแล้ว ถ้า value มานะ อะไรก็จะง่ายขึ้นแหละครับ โลกนี้มันไม่แฟร์นะ ผม มีการหัวข้อเลยว่า ยอมรับซะโลกนี้ไม่แฟร์ครับ ทุกคนนั้นน่ะ คนที่อยู่ นอกเหนือจากเราแล้วกัน แม้แต่เราเองก็ตามนะครับ ทุกคนแหละล้วนแต่มีความเห็นแก่ตัวใช่ไหมครับ เราจะเลือกใครสักคนให้เข้ามาชีวิตเรานะ โดยเฉพาะ การจ้างงานคนเนี่ย หรือการจะจ่ายเงินให้ใครสักคนนั้น เราจะดู value เป็นหลักนะครับ value คือคุณค่า เราจ่ายเงินให้เขาเนี่ย สมมติผมจ่ายเงินให้คุณเนี่ยนะ คุณต้อง สร้างมูลค่าให้กับผม อย่างน้อยเนี่ย ให้ผมสบายใจ อย่างเช่นขอทานเนี่ย คุณคิดว่าขอทานเนี่ย ไม่มีคุณค่าใช่ไหมมีนะฮะ เพราะว่าอะไรครับ value คืออะไรครับ เราให้เราสบายใจ เรารู้สึกว่า เรามีคุณค่ามากขึ้นจากการให้เนี่ยฮะ พยายามมองทุกอย่าง ผ่าน value เอ๊ะทำไมคนนี้รายได้มากจังเลย ทำไมคนนี้รายได้น้อยจังเลยเนี่ย อยู่ที่ value นะครับ มูลค่าหรือคุณค่าครับ คุณค่านั้น เป็นเหมือนบัตรผ่านนะครับ แล้วก็ใครก็ตามที่มี value มีคุณค่าหรือมีมูลค่านั้น มักจะได้รับโอกาสมากกว่าคนที่ ไม่มี value เสมอครับเปรียบเทียบง่ายๆเลยถ้าคุณไปสมัครงานเนี่ยนะ เรซูเม่คุณเนี่ย เทียบกับอีกคนนึงนะ เรซูเม่คุณไม่มีอะไรเลย แค่เพิ่งเรียนจบมาแต่อีกคนนึงเรียนจบเหมือนกันนะแต่เขาบอกว่าเขาไปฝึกงานที่นั่นเขามีประสบการณ์เรื่องอะไรเขามีทักษะเรื่องอะไรเขาเขียนหมดเลย คุณคิดว่าคุณกับเขา นายจ้างจะเลือกใครเลือกอีกคนหนึ่งสิเพราะว่ามีอะไรหลายอย่างที่ มันมี value มากกว่ามีคุณค่ามากกว่านี่ครับ นี่คือสิ่งที่ ผมว่า เด็ก ยุคใหม่นะแนะนำแล้วกัน พยายามครับพยายาม สร้าง value ให้มากขึ้นครับ ไม่จำเป็นจะต้องประมาณว่าไม่จำเป็นต้องแบบหู value เลิศหรูนะครับเพียงแต่ว่ามี รู้ว่าตัวเองอะไปสมัครงานที่ไหนแล้วก็ เราจะทำ value อะไร ให้มันเตะตา คนที่จ้างงานเราได้ นี่ครับ มาจากเลยครับความรู้ทักษะประสบการณ์ ความน่าเชื่อถือเดี๋ยวช่วงนี้มันโอ้เดี๋ยวนี้มันมี ออนไลน์ครับคุณขึ้นได้เลยฮะ คือไม่จำเป็นต้องรอให้เรียนจบนะเนี่ย คุณสมมติคุณเรียนมหาลัยใช่ไหม ปี3ปี4เนี่ยทำละขึ้น YouTube สมมติคุณเรียนการโรงแรมคุณก็ พยายามครับที่จะทำคอนเทนต์เกี่ยวกับการโรงแรม ทำให้คุณเป็นเหมือนคนที่มี passion ทำให้ คุณสามารถสร้างได้นะ ขึ้นเวทีออนไลน์นะเวทีออนไลน์เลยเนี่ย ทำช่องเกี่ยวกับคนที่หลงไหลกับกิจการโรงแรมเนี่ยได้เลยนะฮะแล้วก็ให้ความรู้เนี่ยก็ได้เลยเช่นกันครับเนี่ย ขึ้นครับ ขึ้นเวทีถ้าคุณมีช่อง YouTube เกี่ยวกับเรื่องนั้นสมมติเรื่องโรงแรมนี่ก็แล้วกันคุณเป็นพนักงานโรงคุณจะจบคุณจะโรงแรมมาใช่ไหม แต่คุณอะ มีช่อง YouTube ที่ พูดถึงโรงแรมเลย คุณไปเที่ยวโรงแรมเมื่อคุณรีวิวคุณให้ข้อมูลเกี่ยวกับโรงแรมการบริการต่างๆนานาแล้วมีคนติดตามคุณอะสมมติ1,000 คนแล้วกันไม่ต้องเยอะ คุณเอาเนี่ยช่องคุณเนี่ย ไปแปะในเรซูเม่นะครับแล้วเปิดให้นายจ้างดูนะครับเพราะว่าเขาจ้างคุณนะแถมจ้างให้ด้วย เงินสูงกว่าด้วยแล้วก็อาจจะมีตำแหน่งที่สูงกว่าคนทั่วไปที่ไม่มีเรซูเม่แบบนี้ด้วยไม่มี value นี้ด้วย สร้างได้นะ สร้างได้เลย ออนไลน์เดี๋ยวนี้ คุณสามารถที่จะมี personal brand ได้ครับนี่ครับนี่สิ่งที่ผมอยากจะเน้นย้ำและเกิดให้เด็กรุ่นใหม่น้องๆหนูๆเนี่ยนะ อย่ารอให้ชาวบ้านเห็นค่าครับ มันมีคำนี้ผมชอบมากคือ ถ้าเรือของคุณน่ะ มันไม่ ขับหาคุณ สมมุติว่า คุณอาจจะอยู่ในฝั่งแล้วเรือมันเข้ามาฝั่งไม่ได้ คุณต้องว่ายน้ำลงไปหาเรือครับนี่ครับ ต้องสร้าง value ขึ้นมาเองครับนะฮะถ้าคุณมี value นะโดยเฉพาะการขึ้นเวทีออนไลน์นะทำเพจก็ได้ ทำช่อง YouTube ก็ได้ โพสต์ลงใน LinkedIn ก็ได้ฮะ พวกนี้ครับ TikTok ก็ได้ครับแต่คุณครับทำให้คุณมี value ขึ้นมา value นะครับ คุณไม่ต้องมีคนตามเยอะก็ได้ครับแค่เนี่ย ทำคอนเทนต์ขึ้นมาสะสม เวลาคุณไป present อะไรต่างๆนะเกี่ยวกับการของงานนะผมว่า passion คุณอ่ะ มันจะเตะตานายจ้างแล้วคุณจะได้ โอกาสในการ จ้างงานง่ายขึ้นครับ ไม่แน่นะครับ ที่แรกเลยที่คุณตั้งเป้าเนี่ยที่เนี่ยเป็นเบอร์หนึ่งของวงการนี่เลยฉันอยากทำงานที่เนี่ยแล้วคุณมี เรซูเม่คุณมี value อ่ะซึ่งคุณสร้างมาตั้งแต่ปี3ปี4นะเก็บไว้เนี่ยนะ ทั้ง ช่อง YouTube ทั้งเพจ ทั้ง TikTok ทั้ง LinkedIn นะคุณทำแบบโอ้โหให้เขาดูนะผมว่า คุณได้จ้างงานนะไม่ต้องเรียนจบสูงก็ได้นะครับ แค่คุณเรียนจบมหาลัยทั่วๆไปแหละไม่ดังไม่โด่งดังแล้วคุณมีเนี่ยเรซูเม่แบบเนี้ย ผมมั่นใจนะว่านายจ้าง ที่เขาตรงไปตรงมาเนี่ยเขาจะเลือกคุณฮะ เพราะคุณมีของฮะนี่ครับนี่คือ value นะ มี value ที่ สามารถสร้างได้นะครับ ที่สำคัญฮะ value พวกเนี้ย จำไว้เลยนะครับน้องๆ follower ครับ ผู้ติดตามคุณเนี่ยแหละ ถ้า เขาติดตามคุณอย่างยาวนานแล้วคุณมีของให้เขาไปเรื่อยนะคุณแนะนำคุณมีของดีคุณมีข้อมูลคุณมีประโยชน์ให้เขานะ นำเสนอคุณค่าให้เขาติดต่อต่อเนื่องนะ คุณจะกลายเป็นผู้เชี่ยวชาญครับ พอเชี่ยวชาญนะครับคราวนี้แหละครับ ถ้าคุณมี Product ที่สามารถช่วยเขาได้หรือ มี Product ที่ ทำให้คนติดตามนั้นรู้สึกว่าเฮ้ยเป็นของพรีเมียมเป็นของที่ระลึกของคุณได้นะผมว่าขายได้นะ นี่ครับ value นั้น สร้าง passive income ได้ ถ้าคุณมี follower ที่มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นใน YouTube สร้างรายได้ได้นะ จาก AdSense จากโฆษณา จากสปอนเซอร์ พวกเนี้ย จะเข้ามาครับ ถ้าคุณมีคนติดตามมากพอ เข้าใหม่ครับเนี่ยพวกเนี้ย value เริ่มจากการสร้างครับ ขึ้นเวทีออนไลน์ใน value ผมอยากนำเสนอพวกนี้จึงเขียนพวกนี้กันมาเนี่ยเล่มนี้ เล็กๆครับเล่มเล็กอ่านสั้นๆ ได้แรงบันดาลใจนะครับ เชิญชวนครับ ผมคาดหวังนะว่ามีใครสักคนหนึ่งนะ สมมติใน100คนอ่าน ซื้ออ่านแล้วเฮ้ย get idea เอาไป work เฮ้ย แล้วชีวิตดีขึ้นเว้ย ได้งานง่ายขึ้น หรือมียอดผู้ติดตามมากขึ้นแล้ว enjoy ชีวิตมากขึ้นชีวิตดีขึ้นผมว่าโอ้โหเล่มนี้คุ้มค่าแล้วในการ ทุ่มเทเวลาในการเขียน อยากครับ ผมอยากจะสร้าง คนหนุ่มสาว สักคนหนึ่งเนี่ย อยากให้ข้อมูลเขา ในการเติบโต ในการมีชีวิตดีขึ้น สักคนหนึ่งครับ ขอแค่หนังสือเล่มหนึ่งสักคนหนึ่งเนี่ยผม คุ้มค่าแล้วเนี่ยผมนึกถึงคุณนะครับ อยากให้คุณได้อ่านพวกนี้แล้วก็ได้แรงบันดาลใจไป เล่มเล็กๆครับ อ่านเลย ผมเชื่อว่าถ้าคุณ get idea แล้วเอาไป work นะ ผมว่าคุณสามารถจะมี value แล้วก็ ชัดเจนนะ ผมว่านะ ถ้าคุณไปสมัครงาน คุณได้งานมากขึ้น ไวขึ้น เร็วขึ้น แล้วก็ ใครๆก็อยากได้คุณเป็นลูกจ้างครับ แต่ถ้าคุณไม่อยากเป็นลูกจ้าง โอเคครับ มี follower มากขึ้นมากขึ้นเนี่ย คุณสามารถเป็น เจ้าของกิจการคนเดียวได้นะ เดี๋ยวนี้ยูทูบเบอร์ มีรายได้ passive income โดยที่ไม่ต้องไปทำงานเลย ไม่ต้องเป็นลูกจ้างเลย มีมากมายครับ คุณสามารถมี product ของตัวเอง ได้มีรายได้ทั้ง YouTube มี passive income ทั้งจาก YouTube ทั้งจากหนังสือ ทั้งจาก e-book ของที่ระลึก และก็สินค้าคุณเนี่ย ต่อยอดได้ครับ จาก value ครับนี่ครับ value คือสิ่งที่เป็นจุดเริ่มต้นของทุกอย่างของ passive income ของรายได้สม่ำเสมอของความมั่งคั่งนะครับ แนะนำนะครับ ลองอ่านดูนะ โปรโมชั่นนะครับ ลด 20% จากปกนะครับ 5-9 ตุลานะครับ ที่ Mebmarket นะครับ เดี๋ยวให้ลิงก์ใต้คลิปนะครับ เท่านี้นะครับเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ